ก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่ กับ I am Archer นะครับ คือเกมนี้ก็จะเป็นเกม นะ แล้วผมก็จะมาเล่น ก็เริ่ม จะกดเริ่มใช่ปะใช่ ตอนนี้คือคนไม่เคยเล่น อยากเข้ามา ได้คนหนึ่งได้คนหนึ่ง เออ เยอะ ตายสองสอง ผมต้องเบาเสียงโคตรดัง ยิงเลย ยิงเลยก็ไม่ได้ แต่ต้องตีเป็นฝูงใช่ไหม ตีเป็นแพรอย่าเอ็ก มา ก็เคยเล่นแต่เป็นนะครับ แล้วผมลบทิ้งไปแล้วเพราะอะไรก็ไม่รู้ ดังเลยว่าผมไม่ได้ เรียบร้อย ยืนหน้ายิงหน้าต่อยกันเป็นแถว ผมจะไม่ปิด Wi-Fi ใช่ไหม รำคาญมากเลยโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ เฟซบุ๊กก็นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมซื้อ แป๊บหนึ่ง ซื้อดีกว่า เพื่อความเท่าเทียม ก็ข้อมูลโทรศัพท์ผมก็จะเต็มเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัย ถ้าเกิดผมไม่ได้บอก ไม่ได้นะ บอก ไม่ไปจากผมนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้บอกแปลว่ามันเดือด ผมปิด Wi-Fi ไปแล้วไม่ใช่เหรอ จะได้เล่นดีๆไหมเนี่ย โอเค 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 นั่นนี่ อะทำไมตรง ไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมไม่มีอ่ะ ต้องกด confirm ใช่ไหมต้องกด confirm ใช่ปะ โอเคใช่แล้ว ปุ้ม ต้องสแปมเยอะๆนะ ค่อยต้อง สแปมมากนะ ส่วนใหญ่ แค่นั้นก็ โควิดอยู่บ้านเรือ โอ้ย โอ้ โอ้โหถอยมาก่อนก่อนเลย มันมากัน ถ้าเกิดไม่ได้ฉันก็ สแปมมารัวๆ ไม่ใช่พวกสแปม ไอ้ นี่ค่ะนิดนึงนะ ต้องสู้อีกอันหนึ่งใช่ไหม ก็ได้ ก็ได้ ต้องขึ้น เรื่องไหนอีกวะ เอาแต่คือมา วิ่งลุยอย่างเดียวไม่รู้จักวางแผนกันเลยพวกนี้ รีบมาเร็วๆ เริ่มมาเยอะ อันนี้ก็ยิงช้าจังเลย คุย แล้วอย่าตาย แล้วไอ้ลูกปั้นเราก็อย่าตายด้วยไม่งั้นเราจะแพ้ ให้ผม มาอุ้ย